โอ้ดอกน้อยๆงามๆดอกพอดีงามครับ
จ้ะ จุ่มแหลกเลย
เพิ่งบานเนาะ
อ๋อก็อวบบ่แห้งแต่ขายาว
ดอกงามๆเลยเด้อ
แม่น ข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง ป๊าด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พ้อกันในเช้าวันที่9เมษายน 2567จ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็บ่ได้พ้อหน้ากันโดนเด้อจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเติบครับผมล่าสุดกะตั้งแต่วันที่18มีนาเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ะประมาณนั้นล่ะจ้ะบ่ได้พ้อโดนอีหลีจ้า
ถ้าจำบ่ผิดนะ
เพราะว่าก็บ่ว่างเนาะ
แม่นครับติด
ก็เลยบ่ได้
ภารกิจแหน่
มีคลิปลงจ้ะ
ครับ
จ้ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเข้าป่าเห็ดผึ้งแดงซีเนาะ
แม่นครับผมมารอเบิ่งเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้มาลองเบิ่งว่า สิยังมีพอได้เก็บบ่เนาะ
จ้ามื้อคืนก็ฝนตกเด้อจ้ะ
ฝนตกแรงครับอยู่ป่า
ป่าเห็ดซุ่มเนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่บ้านเราก็บ่แรงปานใดแต่พอเข้ามาในป่าแล้วรู้สึกว่าสิแรงกว่าอยู่บ้านเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าในเขตป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
แม่นครับ
ไปจ้ะ
พาแม่ก้องหมุนป่าก็มาแม่ก้องเปียกเบิดเลยครับพี่น้อง
เปียกแล้วจ้ะ
ขี่มานำทางครับ
ไปลุ้นนำกันจ้า
ครับผมไปลุ้นกันเลยครับผม
เอาแล้วพ่อกอง
เฮ็ดหยังแม่ก้อง
เห็ดผึ้งแดงซี่จ้ะอวบแห้งจ้ะดอกนี้
ว้าว
หนึ่งหลายดอกเด้อบุ้ยขาเนาะ
ขาวใหญ่เลยครับ
แม่นจ้ะโอ้ยลูกเพิ่นเนาะ
มีลูกอีก
จ้ะ จ้า เปียกแน่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมฝนตกแรง
เอาดอกเพิ่นก่อนอุ้ย นี่ ดินแห้งๆก็ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกอีกเนาะพ่อกอง
แม่น
อุ้ย
มีดอกหน่อยเลยนะ
แม่นเอาไว้เพิ่นแน่
ดอกพอดีเลยครับ โอ้ ถึงว่าสิบ่พ้อกันครับพี่น้องก็บ่ได้ เข้าป่ามานี่ก็โดนเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป
บ่มีคลิปลงเนาะ
ได้พ้อหน้า <laughs> บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากับพี่กับน้องก็โดนเติบครับพี่น้องลืมกันแล้วบ่ครับคุณแม่
แม่น
FC โอ้ดอกน้อยๆงามๆดอกพอดีงามครับ
จ้ะจุ่มแหลกเลย
อ้าวอันนี้จุ่มแรกแห้งมาเด้อพี่น้อง
ทางพุ่นอีกบ่
ทั้งพุ่นอีก
จ้ะ ดอกงามๆยังๆอยู่เนาะ
แกงหวานเลยรุ่นนี้
ว่าดินเพิ่นแห้งก็ เพิ่นก็ยัง ออกอีกอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นมีดอกน้อยจ้ะ
แต่ว่าซุ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซุ่มแห้งนะครับคาดว่าก็บ่น่าจะเกินอาทิตย์เนาะแม่ก้องเนาะ
เฮ็ด จ้าเฮ็ดหยังมันสิออกต่อ
ฝนตกเมื่อคืนนี้
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะอู้ขา
<laughs> อ้าวจุ่มแรกแห้งหมานเฮาเป็นจั่งใด ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้คือขาหน่อย
พออีกจ้ะ ดอกนี้ นี่
บานเนาะ
จ้ะ มาพ้อหอยจังเนาะ หอยเบื่ออุ้ย เพิ่นอยู่นำกันเนาะ เอาไปให้ผู้เฒ่าอยู่เฮือนเนาะเขากองเนาะ
แม่นครับผม ของป่า <laughs> เอ้ยดอกมันคือดอกใหญ่งาม
งามมากจ้ะเนาะ ขาเพิ่นอวบๆเลยนี่
มันบานเนาะ
เออก็อวบบ่แห้งแต่ขายาว
คุณทั้งผลดอกหนึงครับ ฝนแห้งครับอยู่ป่า
แม่น
แต่ว่าอยู่ทางบ้านอุ้ย
ขาเพิ่นเนาะ
แต่ทางบ้านก็บ่แห้งปานใดเนาะแม่ปังเนาะ
จ้า
ลุ้นไปอีกครับผม
ดอกน้อยเพิ่นก็มีเพิ่นบอก
ดอกน้อย
จ้ากำลังมา พี่ดอกใหญ่เพิ่น
แม่โป
แม่นจ้า
มีหลายรุ่นครับพี่น้อง
จ้ะพี่ต้องพี่อีกเด้อ
โอ้หลายดอกคือกัน
จ้า แต่ละเพิ่นก็บ่ขึ้นโอ้ดอกนี้งามแฮงจ้ะ
อุ้ย ดอกงามเนาะขาก็งาม
คุณดอกหนึง
เพิ่นก็ออกบ่เป็นหมู่ใหญ่คือสองเพิ่นออกหลายๆเนาะแม่ปังเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็เก็บเรื่อยๆก็ยังไข่อยู่นะ
จ้ะ
เอาลุ้นกันเบิ่งเด้อครับสิพอแกงบ่ บรรยากาศในป่าก็ครึ้มแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกเมื่อคืนนี้เนาะแม่กองเนาะ
จ้า
แม่กองบ่ได้อยู่นี่แหละครับผม
เปียกเบิดแล้วพี่น้อง
เปียก <laughs> ย่างหมุนป่า
แต่ดอกเก็บก็
ก็ยังมีเห็นเรื่อยๆอยู่ครับ
พี่อีก
แต่ข้างห่างๆก็เห็นอยู่เรื่อยก็ยังไข่นะแม่กองเนาะ
จ้าพอได้เก็บเนาะ
แม่น
สิได้แกงบ่มื้อนี้ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะ
เพิ่งแดงซี่ครับพี่น้อง ไปทางพุ่นอีก หมุนเข้ามาในเงาครับ <laughs> ในเงาใหม่
เพิ่นมาดีอยู่นี่เนาะ แม่นบ่ดีก็จังสิบ่เห็นจ้ะ
แม่น
สีเดียวกันเนาะเพิ่นเปียก
เพิ่นเปียก <laughs> ยังมีเห็นเรื่อยๆเนาะ
จ้า จ้า
อุ้ยขายาวแฮงเลยเนาะ
พี่อีกจ้ะ
พี่น้องเพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันก็แต่ว่าก็บ่หลายไปได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกนี้ก็แกงหวานครับพี่น้องรุ่นนี้ <laughs> คุณทั้งคุณอีกดอกหนึงครับ บ่แม่นดอกหนึ่งมีสองพี่น้อง <laughs> ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า
นี่ดอกสวย
แล้วก็แม่ดอกน้อยพี่
โอ้
เอาไว้เนาะ
ไว้ มีเรื่อยๆครับพี่น้อง
จ้ะ น้องหันก็บ่เห็นเนาะใกล้ๆกันจ้ะ
นี่ดอกงามๆเลยเด้อ
แม่น
มีตึกหลุนอีหลีครับพี่น้องอ่ะเบิ่งมั้งล่ะ อ้าวสิพ่อแกงนะครับพี่น้อง
จ้า
ผู้ดอกนี่งามนะ
แม่น
กำลังงามๆเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้เพิ่น กับ
เพิ่นเป็นแห้งๆเพิ่นแตกเนาะ
ดอกแตก
กำลังซุ่มครับพี่น้อง ดอกนี้ยังคือแปรลงเนี่ยนี่
ถือเหยียบตัวน้อยมากเขาก็
แม่นบ่ทัก ที่ละดอก
จ้าแต่ว่าดอกนี้เขายาวแฮะ
อวบอยู่เนาะ
จ้ะตองเพิ่นหนาเนาะ
ครับ เห็ดเฮาก็หายากแน่ครับพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็ออกบ่ค่อยหลายเนาะแม่กองเนาะ
จ้าอึดแห้งจ้ะพี่น้องแต่ว่าฝนตกมาอีกก็สิซุ่มเลยเนาะ
คาดว่าน่าจะบ่เกินอาทิตย์นึงเนาะ
จ้าเบิ่งจ้ะเฮ็ดเฮา
นี่ครับ ผลที่เฮาได้มื้อนี้
จ้ะสิพาพี่พาน้องเมื่อแกงอยู่เฮือนจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
สุดแซ่บๆเนาะ
สดแซ่บๆฮ้อนๆนะ
จ้ะ ผักติ๋วเก็บมาน้ำทางเนาะพ่อกองเนาะน้ำปลาจ้ะ
แม่นครับ
เฮ็ดเฮา
มา ฮอดบ้านนะครับ
แม่นจ้ะ ก็สิล้างแล้วก็แกงเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมแกงสดร้อนๆ
เฮ็ดออกใหม่นี่แซ่บเด้อจ้ะ
ก็เพิ่นออกบ่หลายเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ
เฮ็ดดอกนี้เนาะพ่อกอง
ดอกงามขนาด
เพิ่นแห้งเนาะเพิ่นเลยดอกเป็นแตกๆจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ก็
ซุ่มแห้งเนาะ
ซุ่ม
พอดีพอดีเลยพอดีเฮ็ดออก
คิดว่าน่าจะบ่เกิน 4-5 มื้อเนาะแม่กองเนาะถ้าแดดๆเอาคือช่วงมื้อหั้น
จ้า แม่นจ้ะ
ก็รอลุ้นกันเบิ่งครับว่าเพิ่นสิออกหลายออกน้อยส่ำใด แกงแล้วก็เทิงน้ำเทิงตอนก็สิ
ประมาณถ้วยเนาะพ่อกองเนาะ
ประมาณถ้วยหนึ่งนี่ล่ะถ้วยน้อยหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่า เห็ดใหม่นี่ก็แซ่บ น่าจะแซ่บอยู่นะเนาะ
จ้ะ แกงเป็นข้าวเช้าเนาะพ่อกองแต่ว่าก็มันสิ จักโมงแล้ว
10 โมงแล้วตอนนี้ ข้าวเช้าครับข้าวเช้าตอน 10 โมง อ่ะจะไปเบิ่งกันตอนแกงเนาะแม่กองเนาะ
จ้า เราก็สิเริ่มแกงนะ
ตอนแกงครับพี่น้อง
ใส่พริกจ้า
ขวดแห้งแล้ว
<laughs> นะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ
แม่กอง ดังใส่เตาถ่านเด้อครับกวนแหน่
แม่นจ้ะ ใส่ชูรส
แป้งนัว
แม่นจ้ะ รอเพิ่นเดือดเนาะพ่อกองเนาะ
รอมันเดือดก่อน
กำลัง สิสุกเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็ใส่
กำลังเดือดเลย ผักติ๋ว
แม่น นี่ก็นางตู่เนาะ จ้ะ หอมๆจ้ะพี่น้อง แกงแล้วก็หอยมันได้เต็มถ้วยอยู่จ้ะหอมๆโอ้ย
กินเชยเลยครับพี่น้อง
จ้าไป
อ่ะเอาไปตักเนาะ
จ้ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ สุกแล้วโอ้ยเหลืองอ่อยๆเลยพ่อกอง ว่าสิได้กินแกงเห็ดแซ่บๆแท้เนาะมื้อนี้
สิแซ่บอยู่ดอกเพราะว่าเกือบ 11 โมงแล้ว
<laughs> ข้าวเช้าจ้าพี่น้อง เกือบเต็มถ้วยใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดเฮากับแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
หอมๆเลยจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง แกงเห็ดของเราอุ้ยหอมพร้อมกินแล้วจ้ะ อ่ะบัดนี้แม่กองกับพ่อกองก็สิได้กินแล้วเนาะ
แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ารอลุ้นว่าแม่กองกับพ่อกองสิไปหาเห็ดอีกบ่เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าบางหันก็บ่ว่างจ้ะ
ก็รอลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิออกหลายบ่รอบนี้เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเน้นๆแม่กองก็คิดว่า ออกแท้จ้ะพี่น้องซุ่มแห้งจ้ะ
แม่นครับผมเพราะว่าฝนตกแรงเติบเมื่อคืนนี้
แม่นจ้ะไปสำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผมพ่อกองกับแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ครับผมก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปประจำวันที่9 เมษายนพ.ศ. 2567ครับผม ฝากไว้นำคุณแม่อีกเด้อครับผมบ่ได้พ้อกันดน พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ